สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีตุล ในเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ใบแรกก็ได้ไพ่ King of Wands King of Wands นะครับผม ไพ่ King of Wands เราพูดกันก่อนว่า King of Wands เป็นราชาที่มีความมุ่งมั่นราชาที่มีความ เขาเรียกว่ามีความสุขุมแล้วก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า ไพ่ใบนี้มันเป็น ไพ่พื้นดวงของราศีตุล ว่า ความจริงก็คือพื้นดวงนั่นแหละแล้วก็อย่างนึงคือห้าเดือนอดีตหรือประมาณสี่เดือนสามเดือนก็คืออดีตไม่นานมากของราศีตุลถ้าเราทำนายดวงจร และอย่างนึงคือไพ่ใบที่สองคือปัจจุบันหรือราศีตุลเนี่ยที่เราจะทำนายนี่ก็คือใน ช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นไพ่ใบที่สอง ส่วนอนาคตที่ถัดจากเดือนสิงหาคมก็จะเป็นไพ่ใบที่สามอาจจะสักสองสามเดือนอนาคตข้างหน้าที่ถัดจากเดือนสิงหาคมไปก็เริ่มทำนายเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไพ่ใบนี้พื้นดวงพูดถึงอะไร ความจริงไพ่ใบนี้เนี่ย เราเห็นกษัตริย์องค์นี้หรือว่า King of Wands เนี่ย King of Wands จริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ดีแต่ต้องดีแบบไหนถ้า พูดถึงดวงจรนะคือจะบอกว่า กษัตริย์องค์นี้เนี่ย ถ้าจับได้ เราจะพบกับบุคคลแบบนี้เราจะพบกับบุคคลแบบนี้ถ้าทำในดวงจรบุคคลแบบนี้จะนำโชคมาให้ เขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตคุณความจริงคุณอย่าไปคิดนะว่ากษัตริย์แบบนี้เข้ามาในชีวิตต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงบางคนรอเก้อเลยว่าเฮ้ยจะมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตถ้าท้ายเรื่องความรัก ก็เป็นไปได้ก็จะคุณก็จะเจอกับผู้ชายแบบนี้ถ้าคุณต้องการความรักที่แบบว่าผู้ชายที่เป็นฝรั่ง ผู้ชายที่แบบหล่อๆผู้ชายที่แบบว่ารวยตรงสเปคทุกอย่าง เข้ามา แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายทำไง คุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงแบบนี้งงไหม ก็ผู้หญิงแบบนี้ก็จะเป็นผู้หญิงที่อ่ามุ่งมั่นแรงกล้าต้องการที่จะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าเสมอ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้มักจะเป็นคนที่ระดับสูง คืออะไร น้ำลายสอนะครับผม ไม่มีน้ำมาตั้งไว้เมื่อตอนนั้นผมซ่อมแอร์นะก็ตอนที่อัดไปสองคลิปราศีสิงห์กับราศีกันเนี่ยแอร์เสียก็คนจริงวันนี้คือคลิปที่ผมจะมาพูดสี่ราศีเนี่ยมันอาจจะออกมาช้าหน่อยเพราะว่าแอร์เสียก็ขออภัยด้วยก็ยังไงใครที่ฟังคลิปช้าก็ขออภัย แต่ว่า ไพ่ใบนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เมื่อคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคุณจะเจอกับบุคคลลักษณะแบบนี้ บุคคลลักษณะแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงดวงจรเมื่อ สองสาม เดือนก่อนสามเดือนหรือว่าสี่เดือนอะไรแล้วแต่ คืออดีตที่ผ่านมาไม่นานจะเจอกับผู้ชายลักษณะแบบนี้หรือผู้หญิงลักษณะแบบนี้ที่เป็นลักษณะดังผู้ชายเออก็กษัตริย์ถือไม้เท้านั่นแหละ ก็คือมุ่งมั่นในการทำงานแรง ไฟไฟแรงไม่มีหมดแล้วอย่างนี้ก็ด้วยกันเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยเขาเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่ง เปรียบได้ดังว่าฉอเลาะเลยก็ได้แบบว่าไม่มีคุณแทบจะการร้องครับผม คือจะบอกว่าเขาคุณคุณตามเขาไม่ทันอะใช้คำเนี้ยตามเขาไม่ทันเขาพูดจาเก่งมากบางทีก็อาจจะมีลับลมคมในแต่เขาไม่แสดงให้คุณเห็น แต่ผมจะบอกว่าไม่ว่าคุณ อยากให้คนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหญิงหรือชาย เขา เนียนกริบ แต่ ความหมายคือนักธุรกิจนั่นแหละในเชิงที่แบบว่าเพราะความจริงคนเราจะเห็นว่านักธุรกิจเป็นคนที่แบบ ต้องมีชั้นเชิงความ รวดเร็วลีลาก็หมายถึงผู้ชายคนนี้แต่ถามว่าเขาเป็นคนฐานะยังไงก็มั่นคงร่ำรวยพอสมควร ถ้าถามว่าดวงจรวันนี้ผู้ดวงจรเป็นอันดับแรกเลยนะ คือเขาเป็นคนยังไง ผมพูดไปแล้วส่วนหนึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าคนที่เป็นนักธุรกิจแบบนี้ ไม่ได้เป็นคนซื่อเขาเข้ามาต้องการฮุบธุรกิจคุณหรือว่าเขาจะมาร่วมลงทุนกับธุรกิจของคุณสำหรับราศีตุล ก็คือคุณเป็นราศีตุลคุณต้องเจอคนแบบนี้แหละที่เข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไม่นานมานี้ แสดงว่าเขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชายพวกนี้ต้องการมามีผลประโยชน์ร่วมด้วยกับคุณถ้าคุณไม่มีอะไรเลยบอจี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเขาจะไม่มาร่วมอะไรกับคุณคุณก็จะไม่เจอผู้ชายหรือผู้หญิงแบบนี้ แต่ส่วนมากมันจะทายถึงผู้ชายมากกว่าที่เข้ามาในชีวิตคุณแสดงว่าเขาคนนั้นจะร่ำรวยก็คือเขาที่จะเข้ามาเนี่ยจะร่ำรวยก็เป็นคนร่ำรวยมาก่อน หรือมีธุรกิจในระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณบอกมีไกด์เขาจะไม่เข้ามาหาคุณเด็ดขาดเขาต้องการผลประโยชน์ให้ฟังข้อนี้ไว้ดีๆอาจจะผิดก็ได้นะ แต่เขาต้องการผลประโยชน์อะไรที่ร่วมกับคุณอย่างแน่นอน ถ้าไม่มีผลประโยชน์ไม่ได้ ดิวธุรกิจกันไม่ใช่เรื่องความรักเสมอไปไพ่วันนี้เน้นเรื่องการงานการเงินที่พัฒนาเพิ่มเติมแสดงว่าถ้าไม่ได้เจอคนรักไม่ได้เจออะไรก็แสดงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ การงานที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นหรือจะมีคนแบบนี้เข้ามาช่วยอย่างเช่นธุรกิจของคุณกำลังจะแย่ก็จะมีคนพวกนี้เข้ามา ช่วยสานต่อธุรกิจหรือจะมาเซ้งมาซื้อธุรกิจคุณหรือจะมาร่วมลงทุนกับคุณอะไรแล้วแต่พื้นดวงจะเริ่มพูดแล้ว จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าถ่ายตัวของราศีตุล ราศีตุลเป็นราศีที่ดิวเก่ง หลายคนยังไม่เข้าใจคำว่าดิวนะดิวคืออะไรแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าถ้าคุณอยู่ในระดับที่แบบโอเค ก็จะเข้าใจความหมายของเขาว่าดิวดิวงานดิวอะไรพวกนี้แหละอันนี้ไม่ได้มาดูถูก จริงๆจะบอกว่าการดิวงานดิวอะไรต่างๆหมายถึงว่าการที่คุณจะไปติดต่อสื่อสารสังสรรค์กับใครเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างสำหรับราศีตุลมันจะง่าย หมายถึงว่าราศีตุลเป็นคนคบค้าสมาคมเก่ง ไม่ใช่ด่าคุณนะว่าเป็นคนเจ้าเล่ห์แต่ว่าก็ต้องมีชั้นเชิงบ้างเพราะผู้ชายคนนี้หรือไพ่ราศีเนี้ยมันเป็น คนที่ค่อนข้างมี จะอัดคลิปทีไรฝนตกทุกทีนะ ก็ไม่รู้พระเจ้ากันแก อ่าจริงๆจะบอกว่า จริงๆจะบอกว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงว่าเป็นคนมีชั้นเชิง เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เพราะกษัตริย์ถึงไม้เท้าเป็นคนชอบเข้าสังคม เวลาที่คุณเข้าสังคม คุณต้องปิดจ็อบปิดงานปิดรายได้ ถ้าคุณไม่ได้อะไรเลย ไม่ใช่ราศีตุล ผมจะบอกว่าคุณชอบงานเลี้ยงงานสโมสร งานอะไรต่างๆ นี่คือลักษณะของราศีตุล คือต้องดีลกับคนใหญ่คนโต ดีลกับคนจำนวนมากมายมหาศาล แล้วจะต้องได้ ปิดจ็อบ ราศีตุลบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นคนมีเสน่ห์ เสน่ห์ของราศีตุลไม่ธรรมดา เพราะว่าราศีตุลเป็นคนที่คล้ายๆเหมือนกับว่าเข้ากับคนง่ายอ่ะ ตอนนี้คุณไปพูดกับใครทำอะไรกับใครมันน่ารักเสมอ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าผู้หญิงนี่จะมีเขาเรียกว่า ดวง สามีอุปถัมภ์ ผู้ชายก็จะมีดวงนารีอุปถัมภ์ มีดวงผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายก็จะมีดวงผู้ชายดวงผู้หญิงช่วยเหลือ มักไม่ค่อยลำบากได้คู่ครองดี หรือบางคนได้มรดก ส่วนใหญ่นะผมพูดเลยนะว่า ห้าสิบถึงหกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีตุลจะเสวยสุข จากมรดกหรือว่าจากเงินจากสามีหรือตกทางเข้าสายได้จากภรรยา มีภรรยาคอยดูแลคอยเลี้ยงคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณหวังแต่มรดกหวังแต่อะไรของภรรยาหรือสามี ผมพูดตรงๆนะ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมไม่พูดรายละเอียดด้วยกัน เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งคุณต้องทำด้วย แต่คุณเป็นคนดีลงานอย่างที่ผมบอกว่า พอคุณเข้าสังคม ไปเข้าสโมสร ไปเข้างานสัมมนา คุณต้องได้อะไร ถ้าคุณไม่ได้อะไรกลับมา ไม่ใช่ราศีตุล คุณต้องปิดจ็อบดั้งได้อะไร ราศีตุลเป็นคนที่ชอบเก็บสินทรัพย์ส่วนหนึ่ง อย่างเช่นว่าถ้าคุณมีสินทรัพย์อะไรยังไงเนี่ย มันจะมีผลประโยชน์กับตัวคุณบ้าง เช่น สมมติว่าคุณซื้อที่ดินเก็บเอาไว้ คุณซื้อของมีค่า เช่นนาฬิกาโรเล็ก เรือนทองอะไรแล้วแต่ หรือว่าบางทีเพชรพลอยอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณเก็บของพวกประเภทพวกที่เป็นทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของมีค่า แล้วมันจะได้ผลดีต่อตัวคุณ อาชีพที่เหมาะสำหรับราศีตุล อาชีพ ติดต่อ นายหน้า อาชีพที่สบายๆ แต่ได้เงินดี แล้วก็พวกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ เป็นช่าง ช่างทองเงิน ช่างทอง หรือขายจิวเวลรี่ แล้วก็อาชีพที่มันแบบของสวยงาม ขายของสวยงาม ของหรู ของแบรนด์เนม พวกอาชีพอะไร เพราะว่าตาช่างทอง ตาช่างทองในที่นี้เป็นสัญลักษณ์ราศีตุล พวกตาช่างทอง ตาช่างเงินอะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นทำของสวยงาม ของที่มีค่า มันก็คือสิ่งที่เข้ากับราศีตุล เพราะตามสัญลักษณ์ของไลบ้าหรือราศีตุล เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้จะเหมาะกับราศีตุลมาก และตาช่างที่ผมพูดนี่มันเป็นตาช่างทองคำ คือจะบอกว่ามันมีความเปล่งประกายและมีคุณค่าในตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีตุลเนี่ย ไปที่ไหนคุณก็ต้องโด่งดังต้องเปล่งประกาย อาชีพอาชีพคือไอดอล เน็ตไอดอล แล้วก็พวกเป็นดาราเป็นศิลปิน แต่ถ้าเกิดคุณเป็นดาราศิลปินบางคนจะบอกว่าอาชีพพวกนี้เนี่ยต้องทำบุญบ่อยๆ เพราะว่าดาราศิลปินเนี่ยบางคนก็บอกว่าอาชีพนี้ทำแล้วจะตกนรก คืออะไรหมายถึงว่ามันเป็นอาชีพที่เหมือนกับเป็นกรรมอย่างหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่าวิธีแก้ทำไงก็ทำบุญสร้างบุญเยอะๆเช่นคุณได้เงินจากการเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นอะไรต่างๆที่ทำให้คนมอมเมาก็จะต้องเอาเงินพวกนั้นเนี่ยไปสร้างบุญสร้างอะไรอันนี้ผมก็บอกแค่นี้ไม่อยากพูดมาก แต่จริงๆแล้วจะบอกว่า ถ้าเราพูดถึงไพ่ใบนี้คือการมา ของ อะไรใหม่ๆได้ด้วยเดี๋ยวผมจะพูดเป็นใบที่สองแต่เอาเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะเจอบุคคลลักษณะแบบนี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือมีความคิดที่จะทำธุรกิจการพัฒนาอะไรต่างๆนะครับผมนี่คือดวงจรแล้วก็ผมพูดว่าดวงพื้นดวงราศีตุลก็ดี กลุ่มคนจำนวนมากในโลกใบนี้แล้วอ่าพูดตรงๆนะคือกลุ่มราศีตุลทั้งหมด แล้วก็ราศีสิบสองราศีทั้งหมดราศีที่รวยที่สุดคือราศีตุลที่พบกลุ่มคนจำนวน เอารวบรวมทั้งหมดสถิติเลยนะกลุ่มคนที่รวยที่สุดที่ว่านับคนบนโลกคือราศีตุลจบแค่นี้ ต่อไปให้ใบที่สองผมจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นกับราศีตุลแน่ในช่วงเดือนสิงหาก่อนหน้านั้นก็เปลี่ยนแปลงราศีตุลนะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในทางที่ดีเช่นถ้าคนที่เคยสุขภาพไม่ดี มาก่อน จะพบยารักษาที่ดีหรือบางทีพบพบคนที่ช่วยเหลือคุณได้ทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตไปอย่างทันตาเห็น แต่ถามว่าถ้าคุณนั่งนอนป่วยกายป่วยใจมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่มันจะมีอะไรมาดลบันดาลจิตคุณให้คุณรู้สึกดีขึ้น อย่าไปออกกำลังกายอย่าไปพัฒนาตัวเองแล้วก็อยากทำธุรกิจทั้งธุรกิจการเงินการงานแล้วก็เรื่องของ อ่าสุขภาพมันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าช่วงเดือนสิงหาเนี่ย ยัง ขัดแย้งกับตัวเองอยู่เช่นสมมุติว่า มันจะสมมุตินะอันนี้สมมุตินะบางทีการที่คุณไปออกกำลังหรืออะไรยังไงเนี่ยมันบางทีมันยังขัดแย้งกับตัวเองสมมุตินะเรื่องออกกำลัง ขัดแย้งกับตัวเองเช่นจะไปออกดีไหมจะอยู่แต่บ้านดีไหม จะ ก้าวไปจนถึง ใช้คำพูดผิดนะคือบางทียัง ยึกยึกยักยักว่าจะไป ก้าวไปข้างหน้าดีไหมในการทำงานยังลังเลตัดสินใจกับตัวเองไม่ถูกอยู่หรือบางทีคนรอบข้างยังไม่สนับสนุนคุณถ้าคุณมีหุ้นส่วนใหญ่ กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือคุณเป็นตัวที่ตัดสินใจบางทีคนรอบข้างเนี่ย ยังไม่เห็นด้วยกับคุณในการทำอะไรบางอย่างแต่ผมจะบอกว่า ยุคเก้าอะไรมายุคเก้าคือสิ่งที่มองไม่เห็นถ้าคุณเป็นหมอดูคุณเป็น ยูทูบเบอร์คุณเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์คุณเป็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับโลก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 ทางคอมพิวเตอร์อ่ะผมใช้คำนี้ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะจริงๆจะบอกว่าพวกทำคอมพิวเตอร์พวกสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้พวกแม้กระทั่งบิตคอยน์หรือเงินดิจิตอล พวกนี้นะต้องแยกให้ออกระหว่างเงินดิจิตอลที่ ออกโดยรัฐบาล ขอพูดตรงๆเลยก็แล้วกันกับเงินดิจิตอลที่คงรู้กันอยู่นะ มันต่างกันนะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าทำเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่จับต้องในอากาศหรือพลังงานแม้กระทั่งหุ้นเกี่ยวกับพลังงานธรรมชาติพลังงานสะอาด แสงอาทิตย์ อันนี้พอเข้าใจโดยสังเกตผมไม่กล้าพูดหมด เพราะมันเป็นการเปิดเผยอะไรมากจนเกินไป อะไรพวกนี้มันจะมา แต่ผมจะบอกว่าอะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์สุขภาพก็จะมาเช่นกัน ถามว่าผมรู้ได้ยังไง ผมเคยพูดแล้วในเรื่องคลิปยุคเก้า ก็ถ้าใครที่อยากจะ รู้ว่าผมพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับยุคเก้าอะไรจะมา ก็ search เข้าไปดูในที่ผม search เข้ายุคเก้าผมจะยุคเก้าผมเคยพูดอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าอะไรที่จะมาคือสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่เป็นพลังงานสิ่งที่จับต้องไม่ได้ไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับสุขภาพ พวกออนไลน์พวกอะไรพวกนี้ก็จะมา ถามว่าถ้ารู้อย่างนี้ราศีตุลทำไงราศีตุลก็เป็นสิ่งพวกนี้เหมือนกันสิ่งที่ เปล่งประกายอะไรที่เปล่งประกายอะไรที่เป็นเรื่องชื่อเสียง ชื่อเสียงก็จะมาอะไรที่ทำแล้วเกิดชื่อเสียงอย่างรวดเร็วอาศัยชื่อเสียงหรือเครดิตก็จะมาในยุคเก้าเหมือนกันเห็นไหมยังขัดแย้งกับตัวเองยังไม่กล้าไปข้างหน้า บางทีอะไรจะมาใหม่แล้ว ยุคใหม่จะมาแต่ราศีตุลก็ยังไม่กล้าขยับไปข้างหน้าอันนี้ผมไม่ได้นั่งเทียนพูดเองนะ คือราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆตั้งแต่ปีนี้ในปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผม โอ้ยรถแม่ง จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าภายในที่ถัดจากราศีตุลไอ้เนี่ย เปิดรถมาไม่มีสมาธินะครับผม รถมันเยอะ จริงๆเนี่ยบ้านผมเนี่ยก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาบ่อย เพราะฉะนั้น มันสร้างความหงุดหงิด ผมก็จะไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ จริงๆเนี่ยอ่าถัดจาก อ่าเดือนสิงหาคมไปต้นไป จะบอกว่า สิ่งดีๆจะเข้ามา โอกาสที่คุณหวังไว้ โอกาสที่คุณรอคอย สิ่งดีๆ ต้องการอะไรจะได้ แต่ได้ไม่สม เขาเรียกว่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ เราพูดง่ายๆ จะบอกว่า สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณคาดหวัง จะได้สมหวัง แต่ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย บางทีสมมติว่าคุณลงทุนในหุ้น คุณลงทุนใน เอาพูดตรงๆอ่ะ บิตคอยน์อ่ะ อะไรยังไงผมก็ เล่นเหมือนกันนะ อืม จริงๆจะบอกว่าบางที คุณต้องการให้ไปถึง เดี๋ยวพูดหาว่าหาว่าคาดการราคา จริงๆจะบอกว่าถ้าต้องการสมมุติตัวเลขคร่าวๆอันนี้ไม่ได้ตัวเลขจริงนะ สมมติไปถึงแสน เหรียญ เอ่อ ไม่พูดนะ ไม่พูด จริงๆจะบอกว่าเนี่ยต้องต้องการให้ไป ผมไม่ได้ยกตัวอย่างบิตคอยน์ก็ได้นะ จริงๆจะบอกว่าผมยกตัวอย่างที่ดินของคุณก็แล้วกัน ที่ดินของคุณถ้าคุณ อยากจะให้ไปถึงเท่านี้ มันขึ้นไปถึงเท่านี้จริง แต่ว่า อาจจะไปไม่ขึ้นนะแต่ว่า มันเกือบ แต่ว่าคุณก็ยังไม่พอใจอยู่ดีจะขายที่ดินได้ไหมในอนาคต ขายได้แต่ว่าได้ราคาที่ไม่พอใจยังไม่พอใจคุณถามว่าทำไงให้พอใจ ก็ต้องรอต่อไปเพราะไพ่นี้เป็นไพ่แห่งคนนั่งรอ ได้ราคาที่พอใจแน่ถ้าคุณ รอนะครับผมบางทีตอนนี้ถ้าคุณต้องการทันทีเลยภายในหลังเดือนสิงหา อาจจะไม่พอใจต้องรอต่อไปอีกรอไปเรื่อยๆแต่ยังไงช้าแต่ชัวร์จบนะครับผมใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไอดีทาร่าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมเขียนเอาไว้ ไอดีทาร่าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เข้าใจตรงกันนะครับผมว่าผมทิ้งไอดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความนะครับผมไอดีทาร่าสองหกเป็นเพื่อนกันไลน์ไอดีทาร่าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เหมือนกัน ไลน์เป็นช่องทางสำรองเป็นไลน์ทาร่าสองหกเป็นช่องทางหลักเป็นเพื่อนกันไลน์เป็นลิงก์นะครับผม เป็นมันจะเป็นธุรกิจซะมากกว่าถ้าเป็น Line oa ก็ ดูสามอย่างลายมือพี่ซิงโอเฮงจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะดูสามอย่างก็ได้ นะครับผมก็ถ้าหลายคนงงว่าจะดูยังไงก็ดูอย่างนั้นแหละก็ดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็สอบถามเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ไปวิธีง่ายๆนะครับผม มีวิธีหนึ่งที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเต็มที่ ที่สำนักงานเห็นตัวกันเป็นๆลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานนะครับผม แบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดเวลาชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมเต็มที่ที่สำนักงานแบบ ธรรมดา แล้วก็แบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานแบบยาวๆกันไป หลายคนมันเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยขนาดเจ้าของปากกา ยี่ห้อดังก็ที่ส่ง บี ทู เอส เนี่ยแหละเป็นเจ้าของไม่ใช่ ซี อี โอ นะครับคนที่ผมกล่าวนี่คือเป็นเจ้าของปากกายี่ห้อดังเลยที่ว่าส่ง บี ทู เอส เนี่ยแล้วก็ แทบจะกินตลาดส่วนใหญ่ของประเทศไทยไปแล้วถ้าพูดชื่อนี่คุณคงเคยใช้ปากการุ่นนี้มานะครับผมไม่ใช่แค่ปากกาอย่างเดียวเจ้าของดินสอสีอุปกรณ์เครื่องเขียนทุกชนิดมาดูกับผมจ่ายความจริงก็ใส่ซองให้ผมแหละก็ใส่มาขออนุญาตพูดตัวเลขว่าเราเราหมื่นเกือบสองหมื่นจ่ายไหมผมอันนี้ขออนุญาตบอกตัวเลขนะครับแบบดูแบบ วี ไอ พี เปิดไพ่แบบ ใหญ่แล้วก็ลายมือดูทุกแบบ ก็ใส่ไหมผมแบบเหมือนเป็นอะไรอย่างนั้นอ่ะอืม ซี อี โอ ระดับแบบบิ๊กๆก็ของบริษัทสตาร์ทอัพ เจ้าดังของเมืองไทยก็อันนี้ขอปิดบังชื่อนะครับผม ก็มาดูกับผมตอนนี้สตาร์ทอัพก็อันนี้พูดแค่นี้ก่อน ก็ดังนี้นะครับผมก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็ดูที่สำนักงานได้หรือจะดูออนไลน์ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่คลิปดีๆที่ส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจไว้นี้ลาไปเองท่านมีสวัสดีครับสวัสดี